ต่อ
สวัสดีครับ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 
เอา วันนี้มาร่วมงานค่ะ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ก็ก็ดีครับก็ดีเราอายุเลขสามก็ต้องร่วมงานอะไรอย่างนี้แหละ <laughs> เราต้องอัพผิวกันหน่อยครับ
เออปกติเราก็ดูแลผิวพรรณอยู่แล้วเนาะ
ก็ต้องต้องดูแลฮะต้องดูแลอยู่แล้วใช่ครับอันนี้ก็คือเยี่ยมเลยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด
เป็นไงพอเราเราได้เดินรอบๆนี้ยังเอ่ย
เรียบร้อยแล้วฮะถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วครับผม
เล็งอะไรเป็นพิเศษไหม ดูแบบว่า
ก็ก็เล็งตัวนี้เลย
อ่า
<laughs> คิดว่าคิดว่าถึงเวลาต้องจัดแล้วแหละ
เออ
ครับผม
ยังไงเรามีได้ไปฟังพี่เขาพูดไหมว่าสรรพคุณมันอะไรยังดียังไงกับเราตอนนี้
อ๋อคือมันเป็นตัวที่รวมทั้ง คา ห้าแล้วก็ เอช เอ อย่างมันเนี่ยนอกจากช่วยให้กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วเนี่ยมันทำให้ผิวเราเนี่ยดูดีแบบเร่งด่วนได้ด้วยอ่า เก่งไหม ได้อยู่เนาะได้อยู่เนาะโอเคโอเค
วัยวัยเรามันเป็นวัยต้องเติมคอลลาเจนหรือว่า
คอลลาเจนถึงวัยแล้วครับจริงๆจริงๆยี่สิบกว่าก็เติมได้แล้วเขาบอกอ่าไม่ต้องรอเลขสาม
อ่าฝากงานเลยค่ะฝาก
ครับก็ก็ตอนนี้ก็อิสระศิลปินอิสระแล้วนะครับผมยังไงก็ขอฝากด้วยตอนนี้ก็ออกมารับงานเองก็คิดว่าหลังจากนี้ก็คงมีงานออกมาให้ได้เห็นเรื่อยๆแล้วตอนนี้ก็ลองกำลัง cast ซีรีส์เรื่องใหม่อยู่ด้วยเหมือนกันครับก็รอดูผลงานในอนาคตว่าจะยังไง
เอาค่ะขออนุญาตเราหมดสัญญาแล้ว
ใช่ใช่ครับหมดสัญญา
ค่ะมันมันยังไงอะคะมันมีความรู้สึกอะไรยังไงถึงแบบว่าหมดสัญญาตัดสินใจออกมา
อ่า อ่าจริงๆแล้วคือจริงๆหมดสัญญามาสักพักแล้วแต่ว่าก็เป็นอ่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นความใจดีของผู้ใหญ่ในค่ายด้วยที่เขาก็เห็นว่าเออในช่วงที่คือค่ายเนี่ยต้องเป็นค่ายที่เราทำงานไม่ได้เยอะมากเขาเน้นที่ผลงานคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ระหว่างที่เราอ่ารอผลงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็จะเขาก็ยินดีให้เราได้ลองรับงานเองอะไรอย่างเงี้ยเผื่อเราจะมีอย่างอื่นที่เราแบบน่าสนใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนั้นตัดสินใจนานไหม
ก็นานนะก็ก็นานแล้วก็ลองคิดแล้วแล้วก็ปรึกษากันแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเป็นการตกลงร่วมกันดีกว่าแบบจบด้วยดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นไงน้องๆในค่ายเพราะว่าพี่ใหญ่เราออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยน้องน้องๆแบบใจหายไหม
ก็นิดนึงฮะแล้วคนก็ทุกคนก็ทักมาทุกคนเลยแล้วก็แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้หายไปไหนหรอกผมก็บอกแล้วว่าจริงๆเรายังวนเวียนอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ สุดท้ายเนี่ยยังในวันเนี้ยก็ยังมาเจอกันในงานอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ในอนาคตก็ยังไม่แน่ว่าเราอาจจะต้องไปเจอกันอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีโอกาสได้เจอกันอีกในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในเมื่อแบบว่า พี่ใหญ่สุดออกแล้วแล้วพี่ไมค์เขาแซวว่าแล้วใครจะ
แก่สุด
เออใครแก่สุด
ใครแก่สุด
ออกไม่ออกก็ยังเป็นพี่มายอยู่เหมือนเดิม <laughs> พี่มาย พี่มายก็ยังเป็นคนเดิมเบอร์หนึ่งเหมือนเดิมต่อให้เราจะออกไม่ออกก็ตามใช่
พอตอบออกมาแล้วจากหลังจากนี้เราต้องมาดูแลตัวเอง
ครับ
เออเรามองทิศทางตัวเองยังไงบ้าง
ก็หลังจากนี้เราก็มีโอกาสก็คงมีคือผมอยากเป็นนักแสดงอยู่แล้วเออเราอยากเราก่อนที่เราจะ ไปทำอย่างอื่นเราต้องอยากพยายามทำเบื้องหน้าให้มันเต็มที่ก่อนนะอยากลองการแสดงหลายๆแบบด้วยอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนี้ก็คงจะ cast ในหลายๆ category อาจจะมี เอ่อละครมีภาพยนตร์มีละครเวทีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเรามีตรงไหนที่มีโอกาสได้ทำก็อยากจะลองทำให้เต็มที่ก่อน
ตอนนี้มองอะไรอยู่ตอนนี้หรือว่ามันมีซีรีส์มีอะไรติดต่อเราเข้า ที่อยู่ในมือที่แบบว่าจะได้เห็นเร็วๆนี้
มีมี อ่าถ้างานปีนี้เลยก็อาจจะมีอยู่เรื่องหนึ่งนะฮะแล้วก็ปีปีหน้าอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่ายังบอกไม่ได้เป็นแบบไหนอะไรเงี้ยเราเดี๋ยวรอประกาศทาง ไอ จี อีกทีนึงว่ายังไงครับ
คือเขาเองก็ติดต่อมาทันทีที่เราแบบหมดสัญญาเลยหรือว่า
ใช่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 พอหมดสัญญาเขาติดต่อมาว่าแบบเออสามารถเล่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเออตอนนี้เราก็สามารถที่จะเซ็นสัญญาแบบ job by job ก็คือเฉพาะงานอาจจะยังไม่สามารถที่จะไปอยู่ในสังกัดใครได้เพราะเราเพิ่งออกมาอะไรเงี้ยก็ยังอยากแบบลองทำด้วยตัวเองก่อนอะไรเงี้ยครับ
พอออกมาพอเรามาดูแลตัวเองนี้เรารู้สึกไงว่ามันจัดระเบียบยากขึ้นกว่าเดิมไหม มันเหนื่อยกว่าเดิมไหมเพราะต้องดูแลอะไรใด
ก็ก็ยากขึ้นนะเพราะตอนที่เรามีค่ายอะค่ายเขาคอยดูแลหลายอย่างให้เราดูแลคิวให้สแกนงานให้อะไรเงี้ยพอมาออกมาตัวเองเราก็ คือเราต้องพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเองต้องสกรีนเองแล้วก็มีน้องสาวช่วยเป็นผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะช่วยดูแลคิวงานให้ก็ถือว่าเหนื่อยแต่ว่าก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นคือต่องานก็เป็นอิสระก่อนที่จะเข้าค่ายอยู่แล้ว เลยพอที่จะมีประสบการณ์อยู่บ้าง
แต่ก็ตั้งใจเป็นอิสระต่อไปแหละไม่ได้แบบว่ามีแผนว่าจะแบบเซ็นสัญญาอะไรกับที่ไหนไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ตั้งเป้าแบบนั้นครับก็ดูว่าในอนาคตแบบไหนเราพยายามหาตัวเลือกที่ดีที่สุดให้กับเราแหละแล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจออะไรใหม่ๆด้วยเพราะว่าเราก็สามสิบกว่าแล้ว <laughs> มันก็ต้องแบบเอ้ยมันต้องมีแบบ
ๆทำไมพูดบ่อยจังเลยสามสิบกว่า
เออมันก็ต้องแบบลองทำอะไรหลายๆที่หลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันมีอันไหนที่อยากลองทำอีกไหมในในวัยนี้ด้วยอะอะไรอย่างเงี้ยมันใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ถ้าไม่ใช่งานแสดงที่ต่องรู้สึกว่าอยากทำให้เต็มที่ก็จะมีงานเพลงที่อยากลองแบบเต็มที่กับมันสักครั้งดูอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ลองเรียนการแสดงเรียนร้องเพลงเรียนเต้นหลายๆอย่างพร้อมๆกัน
อ่ะแล้วอย่าง YouTube ของเราเองค่ะลงมาพาไปดูเหมือนทริปล่าสุดจะไม่รู้ใครพากลับ
<laughs> ก็ทุลักทุเลทุลักทุเลเนาะคือรายการ YouTube ที่ต๋องมีอยู่คือทำขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเอง <laughs> ก็คือเราอยากเราเป็นคนชอบเที่ยวแล้วก็เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเพื่อนๆที่อยู่รอบๆตัวเขาก็อยากไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเออเอาเป็นแบบเพื่อนๆรอบตัวเนี่ยเป็นแขกรับเชิญไปเที่ยวกับเราอย่างเงี้ยครับ
ก็เดี๋ยวรอติดตามผลงานของต๋องต่อไป
ได้ครับผมฝาก
เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณด้วยครับ
แล้วฝากเนื้อฝากตัวกับค่ายไหน